หันหน้ามาหน่อยเด้ ไปแล้วครับมากับพี่ยุทธปิดท้ายของเราครับ มึงก็ผ่านไปมึงก็ผ่านไป
มึงนำกูไปเลยมึงนำกูไปเลย
เอาดิพี่ เรียบร้อยครับ ตะปูหนึ่งดอก
แต่ก็ถือว่าแผล
ของฝากจากการเดินทางครับเข้ามาดู เอาออก
โอเคไม่มีเสียงฟู่
นี่ครับ